สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกกล่าวกันนะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในเดือนพฤศจิกายน จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมเลย มีอยู่ 4 ลัคนาราศีด้วยกันนะ ที่รู้สึกว่าเหนื่อยหนักเจอปัญหามาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีโอกาสฟื้นตัวนะคะ เหมือนกับพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเลย 4 ลัคนาราศีที่กล่าวมานี้จะมีลัคนาราศีใดบ้าง เรามาเช็คกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวพฤษภว่าทำไมคุณถึงมีเกณฑ์จะเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายๆที่คุณได้พบเจอนั้น ให้กลายเป็นสถานการณ์ที่ดีให้ฟื้นตัวได้นะคะ มีจุดที่ดีมีข่าวดีเข้ามานั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในช่วงที่ผ่านมามีเรื่องเหนื่อยใจ มีเรื่องหนักใจเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณมีการโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศานะคะ ก็เกิดปัญหาค่ะ สุภะหมายถึงความสุข สุภะหมายถึงความสำเร็จความสบายใจ เมื่อดาวแห่งความสบายใจความสุขนั้น ได้โคจรถอยหลังหรือพักองศาแน่นอนว่าปัญหาความทุกข์ใจ ปัญหาความหนักใจก็จะเข้ามาสู่ชาวพฤษภนะคะ แต่ถามว่าหนักใจทุกข์ใจขนาดไหนไม่สามารถบอกได้ เพราะว่าชาวพฤษภแต่ละคนก็มีพื้นดวงชะตาไม่เหมือนกัน ถ้าคุณได้ไปเจาะดูพื้นดวงชะตาของตัวเอง ถ้าดาวพระเสาร์ของคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ ความทุกข์ใจมันก็ไม่ได้มากมายอะไร คุณหาทางออกได้ คุณหาทางแก้ได้จัดการได้ทันท่วงทีค่ะ แต่ถ้าดาวพระเสาร์ในพื้นดวงชะตาของคุณนะคะ อยู่ในเรือนเสียอย่างเรือนอริมรณะวินาศแล้วเนี่ย เรื่องราวปัญหาความหนักใจทุกข์ใจมันก็จะยิ่งทับถมตัวคุณค่ะ แต่ในจังหวะนี้นะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม ดาวพระเสาร์ท่านเริ่มจะโคจรเดินหน้าเป็นปกติ เรื่องราวดีๆ ก็จะเริ่มกลับเข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้นะคะ คือต้นเดือนพฤศจิกายน ดาวสหายถึง3ดวงนั่นก็คือดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรอยู่ในเรือนอริค่ะทำมุมเล็งกันกับดาวพระราหูซึ่งดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณดาวพระพุธเป็นดาวการเงินอยู่ในเรือนอริเงินมีปัญหาอย่างแน่นอนดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณตัวคุณเจอกับความเครียดความทุกข์ใจมีปัญหามาขัดแย้งมาขัดข้องจะทำสิ่งใดมันก็ดูมีอุปสรรคติดขัดไปหมดและดาวที่3คือดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุมาเล็งกันกับดาว พระราหู แล้วก็โคจรมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์เจอปัญหากับคนในครอบครัวทะเลาะกันกับคุณพ่อคุณแม่หรือมีปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าชาวพฤษภค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยทีเดียวนะงานหนักงานเหนื่อยไม่คุ้มค่าเหนื่อยใครที่ทำการค้าการขายอาจจะมีปัญหาในเรื่องของยอดตกยอดลดนะคะยอดขายมันไม่ดีเหมือนก่อนนะมีปัญหาทางการเงินติดขัดหมุนเงินไม่คล่องมือประมาณนี้ค่ะมันเกิดขึ้นได้หลายสิ่งหลายประการที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องพบเจอนะคะซึ่งคุณผ่านมาได้ถือว่าเข้มแข็งและแข็งแกร่งอย่างมากเลยทีเดียวนะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคุณยังได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวพระพฤหัสบดีซึ่งดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณท่านก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีแต่ในช่วงนี้ดาวพระพฤหัสอ่อนแรงค่ะเพราะโคจรถอยหลังหรือโคจรวิปริตนั่นเองนะคะการที่คุณจะไปคาดหวังกับโชคลาภนั้นก็อาจจะมีค่ะแต่น้อยลงมาหน่อยนะอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรให้มันมากมายเราต้องคาดหวังกับที่ตัวเราเองนี่แหละช่วยเหลือตัวเองนี่แหละดีที่สุดไม่ต้องพึ่งอย่างอื่นนะคะคือ เสี่ยงได้ไหมเสี่ยงได้นิดๆหน่อยๆนะคะพอหอมปากหอมคอแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังต้องพึ่ง1สมอง2มือของคุณอยู่นั่นเองนะคะช่วงที่ผ่านมาเรื่องราวหลายอย่างที่ชาวลัคนาราศีพฤษภได้พบเจอสุดท้ายแล้วนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังมันจะมีเกณฑ์ดีขึ้นยิ่งช่วงปลายปลายเดือนนะคะคุณจะแก้ปัญหาได้คุณมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะชาวพฤษภบางคน นะคะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านก็ไม่ได้ยื่นมาช่วยทันทีนะท่านอาจจะรอให้เวลาผ่านไปสัก3วัน4วันหรืออาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วค่อยเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องที่คุณขอมันเป็นแบบนี้ค่ะมันมีความล่าช้าเพราะอะไรเพราะดาวพระพฤหัสโคจรถอยหลังหรือพักองศาดาวพระพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าคุณไปขอคำแนะนำคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอาจจะช่วยเหลือคุณได้ไม่เต็มที่นะคุณยังมีความเหนื่อยอยู่นะแต่มันจะฟื้นตัวมากขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก่อนหน้านี้ดาว กลุ่มดาวคู่สหายอยู่ในเรือนอริพอถัดมาเขาจะไม่ได้อยู่ในเรือนอริแล้วเขาจะออกจากเรือนอริออกจากการเล็งของดาวพระราหูแล้วก็จะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือเรื่องส่วนตัวแต่ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะสบายขึ้นต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้นะไม่ได้หมายความว่าคุณจะสบายขึ้นทำงานน้อยลงไม่ได้ทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆอยู่ดีก็มีเงินใช้มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะยังต้องเหนื่อยอยู่แต่ความเหนื่อยของคุณมันคุ้มค่าค่ะสุดท้ายแล้วมันจะมีข่าวดีสุดท้ายแล้วจะมีสัญญาณดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความเหนื่อยที่คุณได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจไปนั่นเองนะคะสิ่งดีๆบังเกิดกับตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะและชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพหลังจากนี้ก็จะเริ่มฟื้นฟูดีมากขึ้นนะคะได้กำลังใจดีได้รับการรักษาที่ถูกต้องได้รับการวินิจฉัยโรคที่แม่นยำนะคะก็ทำให้ชาวพฤษภฟื้นตัวได้ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่เจ็บไข้ไม่สบายนั่นเองนะคะถือว่าโดยภาพรวมแล้วที่ผ่านมาเหนื่อยหนักค่ะแต่มันเป็นการเหนื่อยแล้วรวยเหนื่อยแล้วรุ่งนั่นเองนะคะก็ขอให้คุณพยายามทำสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดนะคะขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนกันทุกด้านเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ